ครับหลังจาก ที่เราตาก กล้วยดิบนะครับเห็นไหมวันนั้นเราซื้อมา สองเครือสามสี่ห้าบาทนะเราก็ฝานเป็นอันเล็กๆๆๆแล้วก็ตากนะเห็นไหม อันนี้มันตากได้สี่แดดแล้วนะมันแห้งแล้วนะครับเราจะเอามา ทำเป็นแป้งกล้วยดิบนะครับเห็นไหมอ่าแป้งกล้วยดิบก็คือ เราจะเอาปั่นด้วยเครื่องนะครับเห็นไหมเครื่อง เครื่องปั่นนะครับมา ลองดูเลยนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกไม่มีเครื่องก็เอาไปตำก็ได้นะครับอ่าตำในครกนะครับ ตำให้มันละเอียดนะครับมันก็ใช้ได้แล้วนะครับเห็นไหมอ่า แต่อันนี้มันง่ายหน่อยนะครับมัน มันแข็งนะครับเราก็เลยเอาปั่นเอาดีกว่านะครับ ปั่นนะครับใช้ใช้เครื่องปั่นแล้วนะ ครับเขย่าไปเขย่ามานะครับมันก็ยังมีเสียงอยู่นะจน จนกว่ามันไม่มีเสียงอ่ะมันเงียบไปแล้วก็แสดงว่ามันเป็นผงแล้วนะครับ อันนี้มันยังมันยังดังแก๊ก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 อยู่แสดงว่ามันยังแข็งอยู่นะ อ่ามันยังมียังมีเสียงแกรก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 อยู่นะครับ อ่าเริ่มเริ่มเงียบไปละเริ่มเงียบแล้วนะครับอีกสักพักก็ได้ละ อ่าเริ่มเริ่มเกือบเกือบได้แล้วนะครับเกือบเกือบได้แล้ว อ่าเงียบละเงียบละเกือบได้แล้วนะครับ เอานานๆอีกสักเที่ยวนึง เอาละคงได้แล้วนะครับเห็นไหมเราจะมาดูนะครับ ใช้ได้ไหม เสียงมันไม่ดังแก๊ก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 แสดงว่ามันไอ้ที่มันแข็งแข็งไปมัน ที่มันแข็งแข็งไปมันมันไอ้ไอ้เละหมดแล้วนะครับเห็นไหม อ่าทีนี้เราก็เอามาใส่นี่นะใส่ ใส่กล่องอะไรไว้ก็ได้นะครับมาทับมาแหวนเอามาเรามาเทดูนะครับ นี่ครับได้แป้งกล้วยดิบมาแล้วนะครับเห็นไหม ครับเนี่ยไหมแป้งกล้วยดิบ แป้งกล้วยดิบใช่ไหมอ่าท่านจะเอาไปกินยังไงก็ได้นะเอาไปชงน้ำก็ได้นะครับหรือง่ายๆก็คือ ท่านกินยากก็เอาใส่แคปซูลนะซื้อแคปซูลเปล่ามาใส่นะครับมากินทีละห้าแคปซูลหกแคปซูลเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเนี่ยนะก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ แป้งอัน อาหารที่จะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมัน มีกล้วยดิบนะครับมะม่วงดิบนะครับมะละกอดิบนะครับมาท่านจะกินยังไงก็ได้แล้วนะไอ้แป้งกล้วยดิบนะอันก็ ถ้ากินกล้วยดิบๆได้ก็ดีนะครับเห็นไหมก็กินได้นะครับแต่ถ้าทำให้มันถนอมอาหารไว้นานๆก็ท่านก็ทำเป็น ทำเป็นแป้งกล้วยดิบเห็นไหมทำเป็นแป้งกล้วยดิบ เอาไว้นานๆนะเห็นไหมอ่าหรือมะม่วงนะมะม่วงดิบก็คือ อ่ามะม่วงอันอ่าเขียวเสวยก็อะไรพวกนั้นนะที่มันกินดิบๆนั่นนะเห็นไหมอันนั้นน่าดีนะครับ มันจะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ในลำไส้ครับอืม มันเป็นพรีไบโอติกนะครับมันจะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับมาแล้วก็จุลินทรีย์ในลำไส้นี่มันก็จะช่วยย่อยอาหารนะครับมาทำให้ เราถ่ายได้ทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหมอ่าเสร็จแล้ว อ่าประการสำคัญหนึ่งก็ไอไอไอจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในลำไส้นะมันจะสร้างวิตามินไปให้เลี้ยงสมองให้เรานะครับ วิตามินบีรวมนะครับอ่าแล้วก็มัน อันนี้มันเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับอ่าพอให้ท่าน ท่านต้องกินทุกวันนะครับไอ้ไอ้นี่นี่ ต้องเลี้ยงมันให้ดีนะครับไอ้จุลินทรีย์ในลำไส้นะครับเป็นประโยชน์นะครับอืม ครับอ่าเดี๋ยวผมจะปั่นต่อเลยนะครับเห็นไหมอ่า เนี่ยเห็นไหมจะปั่นต่อแล้วนะครับเห็นไหม อัน ที่ตากไว้อ่ะจะปั่นไว้ให้หมดเลยนะครับอ่าครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ